สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ครับ เวลา 12:20 น.ครับผมนั่งอยู่ที่หอสมุดรัฐสภาครับ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจวันหนึ่งในชีวิต ในการที่ได้เข้ามา ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ในนโยบายเรื่องเศรษฐกิจมหภาคแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ท่านนายกเศรษฐา ทวีสิน แล้วก็บรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้แถลงแจกเงินดิจิตอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 500,000 ล้านบาท ใช้งบประมาณปี 67 68 แล้วก็จากเงินธกส.นะครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน เดี๋ยวผมจะพาแฟนรายการไปดูสิ่งที่ พรรคเพื่อไทย ได้หาเสียงไว้นะครับและวันนี้ได้ประกาศแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างเดียวนะครับเงิน ถึงมือประชาชนนะครับ ผมจะพาย้อนไปดูนโยบายพรรคเพื่อไทยแล้ว เราไปที่เบื้องหลัง ที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้บ้างแล้วมีประชุมอย่างไรบ้างเป็นภาพจากทำเนียบรัฐบาลครับ และ ข่าว จาก X Twitter นะครับที่ท่านกำลังอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับก็คือ #Digital Wallet ขึ้นสู่อันดับหนึ่งแล้วนะครับ เงิน 500,000 ล้านจากกระตุ้นเศรษฐกิจลงสู่พี่น้องประชาชนอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ นี่คือเรื่องโคตรใหม่ ที่ท่านทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้ เคยพูดไว้นะครับ ขอให้พี่น้องคนไทยได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับไม่ว่า ท่านจะ เลือกพรรคไหนก็ตามไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่เลือกพรรคก้าวไกล พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติแต่เงินก้อนนี้เป็นเงินที่ จะ สู่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับท่านอาจจะไม่ได้ รักพรรคเพื่อไทย ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ความสุขของพี่น้องประชาชน คือความสุขของ พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยครับ ครับเราตรงไปที่นโยบายของ พรรคเพื่อไทยก่อน ผมจะพาแฟนรายการย้อนไปเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วนะครับ1ปีที่แล้ว เมื่อเดือนเมษายน6เมษายน1ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวนายกรัฐมนตรี ว่าใครเป็นแคนดิเดตนะมีท่านเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณชัยเกษมนิติสิรินะครับแล้วก็นี่คือหน้าของพรรคเพื่อไทยนี่คือนโยบายครับ นโยบาย ที่พรรคเพื่อไทย ประกาศเป็นสัญญาประชาคม กับพี่น้องประชาชนก็คือในส่วนของเศรษฐกิจมหภาคครับ <coughs> นี่ครับ เติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่นะครับเนี่ย ผมพาแฟนรายการย้อนหลังเนี่ย เศรษฐกิจมหภาคมีอะไรเวรายได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 มีเงินดิจิตอล แล้วก็600 บาทต่อวันแล้วก็ปริญญาตรี 25,000 นะครับ นี่ฮะ ก็ 16 ปีขึ้นไปไม่แยกว่าจนหรือรวยนะครับระยะเวลา 6 เดือนใช้จ่าย ใน รัศมี 4 กิโลนะครับ ใช้จ่ายทุกประเภทอบายมุขออนไลน์ใช้หนี้ไม่ได้นะครับนี่คือพรรคเพื่อไทย ที่ได้ประกาศไว้นะครับ เราตรงไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ เราเข้าเลยนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลเราจะไปดู เบื้องหลังนะครับ เป็นคลังภาพนี่ฮะ <coughs> ที่ท่านนายก รัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินเป็นประธานประชุม คณะกรรมการนโยบาย โครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ เราตรงไปดูเบื้องหลังครับดูเบื้องหลังนี่ครับ ก็เป็นภาพที่ท่านนายกกำลังเดินเข้ามานะครับ นี่ก็เตรียมแถลงครับนี่ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเข้านะครับ ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง อันนี้ <coughs> รัฐมนตรีช่วยคลังท่านกฤษณะนะครับรัฐมนตรีช่วย จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผู้เป็นหัวเรือใหญ่นะครับ อันนี้ท่านเลขานุการรัฐมนตรีคลังนะครับดร.เผ่าภูมิ ท่านนี้ผมไม่รู้จักนะครับ แต่มีคนหนึ่งไม่เข้าครับ ในรายการไทยสิ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ อันนี้หมอชัยนะครับหมอชัยวัชรงค์อันนี้คือบรรยากาศ ก่อนที่จะไปแถลงนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือคณะใหญ่ เรียกว่าทุกภาคส่วนนะครับทุกกระทรวงทบวงกรม ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจ ก็มาด้วยนี่ฮะ ไปเห็นบรรยากาศกัน ก่อนที่ท่านนายกจะไปแถลงวันนี้หน้าตาของท่านสดชื่นมากนะครับ เลขานุการคณะรัฐมนตรีนะครับหมอพรหมินทร์และสุริเดชหมอชัยวัชรงค์ โฆษกรัฐบาล นี่ฮะ เลขาธิการกฤษฎีกา เลขาธิการกฤษฎีกานะครับ ท่านปานปรีก็เข้า รัฐมนตรีต่างประเทศรองนายก มี ตำรวจก็เข้านะครับผมจำชื่อไม่ได้ โอ้โหทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องหมด นี่นะครับ โอเค เราจะตรงไปที่ ข่าวดิจิตอลนะครับนี่คือ ข่าว X Twitter Digital Wallet นะครับ ซึ่งตอนนี้ขึ้นอันดับ 1 เลย Digital Wallet นะครับ ก็ คุณโจวัชกรเนี่ยเคาะแล้วนะครับเคาะแล้ว เงินมาจาก3แหล่งนะ3แหล่ง5 แสนล้าน3ทาง1งบประมาณปี67 175,000 170,000 ล้านกลมๆนะครับ งบประมาณปี68 150,000 ล้านแล้วก็ธกส.นะครับ 170,000 ล้านไปฟังเสียงท่าน
ตามที่ได้รับมอบหมายมาให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณไปพิจารณาแหล่งเงินทางเลือกนะครับว่าวงเงิน
ปลัดกระทรวงการคลังนะครับ
5 แสนล้านบาทเนี่ยสามารถบริหารจัดการ ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่ง วันนี้ได้มีคำตอบให้กับทางคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแล้วว่า วงเงิน 5 แสนล้านบาทสามารถ บริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมดนะครับ โดยเป็นการ จัดการงบประมาณในปี 67 และ 68 ควบคู่กันไป โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท อันนี้ได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี 68 เรียบร้อยแล้วตามที่ทางสื่อมวลชนได้ทราบนะครับอันนี้ประเด็นที่ 1 นะครับ ส่วนที่ 2 จะมาจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ จำนวน 172,300 ล้านบาทอันนี้รายละเอียดคือจะใช้มาตรา 28 นะครับโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ดูแลกลุ่ม ประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนเศษผ่านกลไกมาตรา 28 ของปี งบประมาณ 2568 นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 จะมาจากการบริหารจัดการเงินงบประมาณของปี 67 ของรัฐบาลเองจำนวน 175,000 ล้านนะครับ อันนี้ก็ งบประมาณ 67 เพิ่งเริ่มใช้นะครับก็จะมีเวลาที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาครับว่า รายการไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับโดยรวมถึงงบกลางก็อาจจะมีการนำมาใช้เพิ่มเติม ในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอนะครับก็ถ้าเรารวมส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เข้าด้วยกันก็จะได้วงเงินที่ 5 แสนล้านบาทพอดีนะครับ ตอนนี้ขอยืนยันนะครับว่าการดำเนินการ เรื่องแหล่งเงิน
ครับ เรื่องแหล่งเงินนะครับ แล้ว ก็จะ ใช้จ่ายนะครับเงื่อนไขเงินดิจิตอลนี่จะไม่ได้ชนนะครับ จ่ายร้านค้า เล็กในชุมชนเท่านั้น นะครับ นายกเศรษฐามีความสุขนะวันนี้ The Standard นะครับ The Standard เศรษฐายันดิจิตอลวอลเล็ตแจกรอบเดียวแจกรอบเดียว50 ล้านคน ยึดเกณฑ์เดิม60 ปี16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนเงินเก็บไม่ถึง 500,000 เริ่มแจกไตรมาส 4 นะครับ ขอบคุณ The Standard นะครับ ดิจิตอลเกิดขึ้นแล้วเศรษฐาประกาศ คุณวีรนันท์นะครับเศรษฐาประกาศดิจิตอลวอลเล็ต ได้เกิดขึ้นแล้วเป็นทางการเป็นนโยบายเรือธง ที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ยืนยันเป็นไปตามกฎหมายรัดกุมโปร่งใสนะครับ14 นาทีที่แล้วนะครับ Nation Story ด่วนนายกเศรษฐาแถลง ประกาศเงินดิจิตอลวอลเล็ต ดิจิตอลแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท 50 ล้านคน ช่วงไตรมาส 4อันนี้ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้นะครับจาก สิ่งที่ผมได้ยินมานะครับ จากผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยที่ได้ เล่าให้ฟัง ก็คือ ในรายการจำเรื่องกองทุนหมู่บ้านได้ไหมครับกองทุนหมู่บ้าน เมื่อสมัยท่านนายกทักษิณที่แจก เงินตรงไปที่กองทุนหมู่บ้านนะครับให้ชาวบ้าน ได้มีอำนาจในการตัดสินใจใช้จ่ายเงิน กระจายอำนาจด้วยของตัวเองโดยที่ชาวบ้านจัดการเองแต่ เวอร์ชันนี้นะครับคือเวอร์ชัน ที่ต่อจากกองทุนหมู่บ้านก็คือส่งถึงมือประชาชนโดยตรงเลย นะครับ นี่คือที่นายกทักษิณบอกโคตรใหม่เลยนะครับเนี่ยสกายบอยนะครับเตรียมเฮแจกแน่ดิจิตอลวอลเล็ตอัพไตรมาส 4 ปีนี้ 10,000 ล้านบาทใช้งบ 6768 แล้วก็กู้ธกส.ด้วย นี่นะครับ PPTV ครับชัดเจนแล้วเงื่อนไขล่าสุดเงินดิจิตอล 10,000 บาท แถลงข่าวแบบเร็วๆแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว 3 เมษายนสิริกัญญานี่ผมผ่านเลยนะไม่สนใจนะครับ พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ใครอยากค้านไป อันนี้สรุปมาให้นะครับ นี่นายกเศรษฐาละใคร
ที่ออกในวันนี้นะคะ ความรู้สึกลึกๆของท่านนายกนะคะ
อ๋ออันนี้นักข่าวไทยรัฐถามมั้ง
ผิดจากความตั้งใจแรกในตอนหาเสียงยังไงบ้างคะ
นี่เขาถามดีนะ
อมรรัตน์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะเรียนถามท่านนายกค่ะ มาตรการที่ออกในวันนี้นะคะ ความรู้สึกลึกๆของท่านนายกอะค่ะผิดจากความตั้งใจแรกในตอนหาเสียงยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ระยะเวลานะครับที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็แน่นอนครับเราเป็นรัฐบาลที่ต้อง รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับที่เราคาดว่าทีแรกจะออกมาได้มาต้นปีนี้ ก็ดีเลยไปถึงปลายปีนะครับตอนนี้ก็ อย่างที่เรียนนะครับเราต้องฟังเสียงของทุกๆคนที่เข้ามา ให้ข้อแนะนำให้คำแนะนำให้เสนอแนะ นะครับแล้วก็พยายามที่จะ เรื่องของการตั้งคณะกรรมการต่างๆมาซึ่งก็ต้องมีการดูอย่างดีดูอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้เป็นโครงการที่โปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ทุกบาททุกสตางค์ตกอยู่กับพี่น้องประชาชน นะครับ
7 เดือนเท่านั้นครับ7 เดือน
อมรรัตน์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
7 เดือนเข้ามาครับทำได้จริงๆทำได้จริงๆผมดีใจมากๆครับจากไทยรัฐสดจัด
เรียนถามท่านนาย
ตั้งงบประมาณไป
ครับฟังดูนิดหนึ่ง
มีกำหนดเวลาไหมฮะคือให้ธกส.
นี่เป็น
สำรองจ่ายไปก่อน จ่ายแจกเกษตรกรไปเลยแล้วก็ตั้งงบประมาณไปมีกำหนดเวลาไหมฮะว่าจะใช้หนี้คืนธกส.เมื่อไหร่
นายกตอบทุกคำถามเงินดิจิตอลวอลเล็ต
ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นกระบวนการทางงบประมาณนะครับแต่ละปีก็ต้องดู เหตุผลความจำเป็นแล้วก็รายได้ที่ได้เข้ามานะครับแล้วก็เรามีการตั้งใช้คืนสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมในแต่ละปีงบประมาณครับ
และขอลงรายละเอียด ส่วนที่3
นี่ครับเมื่อเรามีนักการเมืองที่ดีที่มีประสบการณ์
คืองบประมาณ 650,000
นายกค่ะ
เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
มาตร
นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะ สั่งให้ข้าราชการทำงาน ตามที่หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน นี่คือประสบการณ์ของ
บาท
พรรคการเมืองที่มี
คือให้ธกส.
ประสบการณ์ในการ
มาตรการที่ออกในวันนี้นะคะ
บริหารประเทศครับ นี่ฮะเงื่อนไขด่วนแจกดิจิตอลวอลเล็ตเปิดแหล่งที่มานะครับที่แท้รัฐบาลทำแบบนี้ ประชาชนได้ประโยชน์ก็โอเคแล้วนะครับ คุณกลางป่านายกเศรษฐาแถลงเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตฟังอมรินทร์นิดนึงครับ
วันนี้รัฐบาลมีความยินดีที่จะประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ขอบคุณอมรินทร์ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชน ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุด ฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลายจนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ส่งมอบนโยบายที่จะพลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้และที่สำคัญ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ รวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด โดยประชาชนและร้านค้าจะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้ในไตรมาส 3 และเงินจะส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาส 4 ปีนี้ นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น นำไปสู่การจ้างงาน สร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี อันจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาล โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ ตลอดจนยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรเป็นต้น เพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและยังก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อันจะเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอีกด้วย ในส่วนของความคุ้มค่าของการดำเนินงานโครงการจะให้สิทธิ์แก่ประชาชน จำนวน 50 ล้านคนผ่านดิจิทัลวอลเล็ตวงเงิน 5 แสนล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในร้านค้าที่กำหนดซึ่งจะเป็นการเติมเงินลงสู่ฐานราก จะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยประมาณร้อยละ 1.2 ถึงร้อยละ 1.6 จาก กรณีฐานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการ รัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยกระบวนการต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้การดำเนินการโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลัง ของรัฐอย่างเคร่งครัด สำหรับรายละเอียดของการดำเนินโครงการเรื่องแหล่งเงินที่มา และ จะขอให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงและประเด็นเงื่อนไขข้อกำหนดและการพัฒนาระบบ ของรายละเอียดของโครงการรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงครับ
ครับนายกเศรษฐา แถลงก่อนแล้วนะครับแล้วตอนนี้แฮชแท็ก เศรษฐา ทวีสินแฮชแท็กนายกรัฐมนตรีก็ ขึ้นเลยครับนี่ฮะ แล้ววันนี้นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ ไม่เข้าประชุม ดิจิทัลวอลเล็ตครับ ผู้ว่าแบงค์ชาติอยู่ไหน โอเคครับก็เป็นอะไรที่ วันนี้ก็ มีความสุขนะครับ ฟ้าร้องฝนตกนะฮะฟ้าร้องฝนตก นี่เป็นคำที่หลวงปู่ทองสิริมังคโล สอนผมมาแต่เด็กนะครับฟ้าร้องฝนตกนี่พูดจริงทำจริง แล้วก็วันนี้ก็ เริ่มแล้ว นะครับ รอดูไตรมาส 4แล้วก็ เงินที่จะ ไหลเข้าสู่ กระเป๋าของพี่น้องประชาชนนี่คือ การไปกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นเงินของทุกคนในประเทศนั่นแหละครับ ก็คือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันหมด นะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ บันทึกไว้เป็นวันประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยอีกวันหนึ่งในทางการเมืองนะครับที่ นโยบายของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล ประสบความสำเร็จ ก้าวแรก อันที่สองก็คือเลี้ยงเงินสู่ในกระเป๋าพี่น้องประชาชนและร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศไทยกลับมา ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับบันทึกไว้ วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 ครับ เที่ยง 40 นาทีผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ